เอาแล้วครับผมอะไรหน้าก็เป็นเฮียอะไรเนี่ยนี่ จะยืดมาทำไม โอ้ ใครเป็นเฮียอะไร ไหนเอ้ยฮัลโหลเป็นคุยอะไรไอ้มึงแหกปากเป็นเฮียอะไรกูขี้อยู่ฮะ เฮ้ยตรงนี้นี่ โอ้ยขี้ทั้งมันแล้วเกินในที่นี่อะไรเนี่ย เอาเวลานับเหรอ โอ้ย ไอ้เฮียจะมีหัวโผล่ไปโผล่โซ่ไปได้ที่หายเรือ โผล่มาเลียไข่นะ โผล่มาก็เลียไข่นะฮะโอ้ยเฮียเลย มันคืออะไรอ่ะ วายเฮียวาย เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ มันต้องทำไงอ่ะ มันกดอะไรได้อ่ะ กดอะไรสู้กับมันได้ อ๋อ อ๋อ กด E เพื่อเป็นการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวF ล่ะ โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยแล้ว มันเป็นเกมเหี้ยอะไรเนี่ยมันเล่นยังไงเนี่ย ไอ้ขี้กับแฮกจังเลยเอ้าไป รอบๆมีอะไรให้เล่นไหมอ๋อต้องเช็ดตูดปะ มันคงไม่มีอะไรหรอกนะใช่ไหมเรา ว่าแต่มันเล่นยังไง อุ้ย อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวมันเล่นยังไงวะเนี่ยชิบหายตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้ประตู ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ว่าแต่มันกดตรงไหนได้ อ๋อมันซูมได้ อ๋อ อ๋อมันเก็บได้ อ๋อมันสามารถเก็บได้แล้วปลาได้ใช่ไหมเออใช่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  อ๋ออย่างงี้อ๋อแล้ว ปลาใส่ไปเลย นี่เป็นไงล่ะเจอก่อน อย่ามาเคาะไอ้โรคจิต อุ้ยเหี้ย มันเกมหัวควยเลยชิบหาย มึงเป็นเกมที่ กูสตีนกูมากเลย มันจะโผล่นี้ใช่ไหมตอนแรกกูจำได้มันจะโผล่นี้ก่อน สองล้อไปเลยมาดิโผล่มาดิ ออกมา ออกมาดิ เอาเฮียเงียบเลยชิบหาย เงียบไม่โผล่มาปะ Hello motherfucker มาแล้วมาแล้ว ปาใส่ไปเลยนี่แน่ อ๋อ นี่แน่ อะไร นี่แน่เป็นไงล่ะมึง อะไรมันมาอีกแล้วเนี่ยมืออะไรเนี่ย ปะโถเอ้ย มึงโรคจิตไปเนี่ยไอ้ พวกนี้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
พวกนี้พวกนี้พวกนี้
บอกตรงๆนะ
ไม่แล้วไอ้ที่เช็ดตูดกูหายไปไหน
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ เป็นเหี้ยอะไรของมึงอะ
นี่แน่ มาดิมาดิ เอาปาไปมาดิเอาที่เช็ดตูดกูหาย ชิบหายแล้วเอ้ยเอามานี่ โอ้โหเป็นเกมควยเลยดิชิบหาย เกมนี้รำคาญหูกูชิบหายเลย กูไปดีกว่านะเฮียเกมเฮียอะไรก็ไม่รู้นะบ๊ายบายท่านผู้ชมครับก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้แล้วผมก็ อาจจะคลิปเวลามันจะน้อยนะครับผมแต่วันต่อไปเยอะแน่นอนนะครับผมจะหาเกมมาเล่นให้ดีกว่านี้นะครับผมเกมนี้ไม่เกมเฮียอะไรเนี่ยกูถามจริง